สวัสดีครับ สวัสดีวันที่7วันที่ถ่ายทำคือวันที่7นะ ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้มาไกลนิดนึง <laughs> ไม่เคยมาหรอกอำเภอเนี้ย ก็อยากมาที่ไหนที่ไม่เคยไป ไม่เคยมา ไม่เคยไป ไม่เคยมานี่ก็จะ หาเรื่องไปจนได้นั่นแหละ นี่ก็ถ่ายเริ่มต้นที่ บนสะพานนะแล้วก็วิ่งเลยมาหน่อยหนึ่ง ด้านซ้ายนี่ก็เป็นที่ว่าการอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เราก็จะกลับรถตรงนี้นี่แหละ บรรยากาศเงียบสงบดีนะที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่ แต่มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเราไม่เคยบางน้ำเปรี้ยวนะ บางน้ำเปรี้ยวก็ทำนากันกี่ครั้งเนี่ยเห็นนาเขียวขจีเลย ตั้งแต่อำเภอเมือง แปดริ้วมาถนนเส้นที่มาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเนี่ย มีแต่นาเลยนาเขียวขจีเลยเหมือนเพิ่งหว่านข้าว น่าจะทำนากันหลายครั้งอยู่นะ2 ครั้ง 3 ครั้งมั้ง เขียวขจีเลยนะ แต่คลิปนี้อาจจะไม่เห็นนะแต่คลิป อีกคลิปหนึ่งเราจะถ่าย พื้นนาให้ดูอะแต่บอกไว้ก่อนว่า ทุ่งนาเขียวขจีเลยที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่ ร้อนนะวันนี้ออกจากบ้านนี่หนาวๆแต่มาถึงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่ร้อนๆนะ ไม่น่าเชื่อนะ อากาศ แตกต่างกันเยอะเลยแตกต่างกับจันทบุรีบ้านเราเยอะเลย แต่สภาพ ทำนานี่โอ้เอาน้ำมาจากไหนเนาะ ก็สูบน้ำทำนาหรือไง มันมีน้ำเจิ่งนองตลอดเวลาหรือไง เนี่ยเราอยู่บนสะพานเนี่ยด้าน ขวามือเนี่ยวัดบางน้ำเปรี้ยว เมื่อกี้เราเริ่มต้นถ่ายตรงนี้นี่แหละแต่เราวิ่งไปข้างหน้าหน่อยเพื่อไป ถ่ายภาพที่ว่าการอำเภอ เขาจะจัดงานลอยกระทงอยู่นะเนี่ย วัดบางน้ำเปรี้ยว เขากำลังเริ่มจัดงานเตรียมข้าวเตรียมของอยู่นะ ได้คุยกับคนพื้นที่นิดนึงก่อนด้วยเขาบอก คืนนี้คืนแรก เจ้าหน้าที่ เขากำลังเตรียมงานกันอยู่ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังจัดแจง ตั้งแผงร้านค้า วัดอยู่ริมแม่น้ำนี่ก็ดีนะโอ้โหมีที่ลอยกระทง สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของไทยเรา ไม่เคยเข้ามานะเนี่ยถ้า <laughs> เห็นว่ายังโล่งๆอยู่นะเลยวิ่งเข้ามาดู ด้านเนี่ยเจ้าหน้าที่เขากำลังชุลมุนกำลังจัดเตรียมงาน ติดนู่นติดนี่ จัดตรงนั้นแต่งตรงนี้อยู่เนี่ยติดไฟมั่งติดนู่นติดนี่มั่ง เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่ ตอนค่ำๆก็น่าจะเริ่มสวยงามแล้วนะพรุ่งนี้ก็จะมีการงานลอยกระทง เราก็ไม่รู้หรอกนะว่า วัดบางน้ำเปรี้ยวอยู่ในตัวเมืองตลาด ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่ มาแล้วก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันแหละ มาแบบไม่รู้เรื่องไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ ผ่านมาก็เจอก็เอา <laughs> โชคดีก็ได้ถ่ายนะอะไรก็ถ่ายนั่นแหละอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะ เผื่อคนอื่นก็ยังไม่อยากคนอื่นก็ไม่เห็นก็จะได้อยาก ก็จะได้เห็นไปด้วยนะ <laughs> ไม่รู้คนจะเยอะหรือเปล่าเนาะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง เมื่อ2 ปี ที่แล้วเนาะงานลอยกระทงก็ถูกงดไป งานต่างๆก็งดไปด้วยนะไม่ใช่งานลอยกระทงอย่างเดียวนะงานอื่นก็งดด้วย ปีนี้ได้จัดก็น่าจะคึกคักอยู่หรอก คาดว่านะ จากทุกที่นะที่ เหมือนกันนั่นนะ ที่ผ่านมาก็เงียบเหงากันนะ <laughs> ไม่ว่างานอะไรเงียบเหงากันหมดเลยโควิดเป็นเหตุ อันนี้ก็น่าจะคึกคักแล้วล่ะ นี่เราออกมานี่เราจะเข้าไปในตลาด ตั้งค่า GPS เข้าตลาด แล้วก็วนไปวนมาแล้วก็ไม่ได้ปิดระบบ เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวขวา <laughs> ระบบก็ว่าไปสิ กำลังเปลี่ยนเส้นทางใหม่มั่งอะไรว่าพอเราไม่ได้ขี่ตามไปนะ พอเราเห็นเนี่ยพอดีเห็นวัดก่อน เอิญเข้ามาเห็นวัดก็เลยวนในวัดซะนิดหนึ่งก่อน แล้วก็วิ่งเข้ามาทางด้านนี้ซึ่งเป็นด้านของตลาด เทศบาลนั่นนะ เห็นตลาดก็ตลาดเงียบเหงาอยู่นะ แต่มีตลาดนัดอยู่นิดนึง ก็เป็นเมืองที่สงบอยู่นะ รถราก็ไม่ค่อยเยอะ เบาบาง บางหูบางตามาก เป็นเมืองก็ประมาณก็ปานกลางนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ตอนมาเรานึกเขาจะพามาทางอื่นนะ มาพามาทางเดิมนั่นแหละผ่านพนัสนิคมแล้วก็พาเข้า ตัวอำเภอ เมืองแปดริ้วนี่แหละแปดริ้วฉะเชิงเทรานี่แหละ ก็เลยได้เข้าเป็นครั้งที่สองเลยที่นี่ตัวอำเภอเมือง ได้ผ่านนะ แล้วก็เลยวิ่งเลยมานี่ ระบบพามานะ แล้วก็ ไม่ได้ดูเส้นทางหรอก ที่แรกๆก็ไม่ได้ดูนะว่าจะพามาทางนี้ เราวิ่งมาจนถึงอำเภอหนองใหญ่นี่ จนถึงหนองซากนี่แหละเราถึงจะตั้ง GPS ว่าให้มาที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ที่แรกตั้งใจจะไปแถวแถว อำเภอบางปะกงนะ แล้วก็ไปอำเภอบ้านบึง แต่ก็เลยเปลี่ยนใจเดินมาทางนี้ก่อน <laughs> บ้านบึงมันใกล้นะมันใกล้กว่านี้เยอะ บางปะกงก็ยังไม่เคยไปนะบางปะกงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะไปรอบหน้า อำเภอบางปะกงอำเภออ่างศิอะไรอ่างศิลา บางแสนก็ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวจะหาทางหาเรื่องไปจนได้นั่นแหละ อันนี้แวะเข้ามาใน ตรงนี้นะคาดว่าเป็นตลาดนัดเล็กๆแห่งหนึ่งนะ เป็นตลาดนัดที่กำลังเตรียมตั้งแผงตั้งอะไรกันอยู่ เรามาถึงตอนกี่โมงเราก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนว่าร้านค้า ข้าวของอะไรก็กำลังเริ่มวางกันนะยังไม่ทันมีคนซื้อหรอก คนขายก็ กำลังตั้งแผงกำลังเตรียมของ เย็นๆค่ำๆคนน่าจะเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้เรามาช่วงที่ไม่ได้จังหวะคนเยอะ อ้าวเฮ้ยทุกอย่าง20 <laughs> ชื่อร้านเนาะโอ้โห เท่เลยอย่างเท่เลยอะ เนี่ยร้านค้าเป็นซุ้มๆเนี่ยนะ คาดว่าน่าจะเป็นตลาดนัดนะ ประมาณนั้นนะ กำลังตั้งแผงกำลัง ขนของกำลังจัดของอะไรก็ ว่ากันไป มาครั้งแรก คนยังไม่เยอะคนยังไม่มี ยังไม่ได้เวลา เป็นป้ายข้างหน้าตลาดนัดบางน้ำเปรี้ยว น่าจะเป็นตลาดนัดนั่นเนาะแถวนี้ น่าจะประมาณนั้นแหละ ออกไปข้างนอกนี่ก็จะไปตลาดสด ตลาดสดเทศบาลนะคาดว่า จะอยู่ถัดจากนี้ไปนิดนึง คาดว่าเป็นตลาดสดเทศบาลอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอะนะ แต่ตลาดยังร้างอยู่ ตลาดน่าจะมีตอนเช้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ไม่เคยมาด้วย แต่ก็น่าจะจินตนาการ ไปว่าน่าจะเป็นตลาดตอนเช้านะ หรือเปล่า อันนั้นก็ไม่รู้นะ ซอยนี้น่าจะคึกคักตอนเช้าตอนเย็นอยู่นะเนี่ย ซอยนี้ก็น่าจะเป็น ตลาดเหมือนกันนะ เนี่ยซอยซ้ายมือที่เราจะเข้าเนี่ยมันเป็นตลาดซึ่งระบบ GPS พาเราเข้าไปช่องนี้ เขาบอกว่าเป้าหมายของคุณ ถึงแล้วค่ะ อะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยด้านขวามือเนี่ยมันเป็นตลาด แต่มองเข้าไปแล้วมันยังไม่มี มันเหมือนตลาดที่ มีตอนเช้าอย่างเดียวหรือไง อันนี้เราก็ไม่รู้นะ น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าเวลา หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรประมาณนั้นก็ต้องมีตอนเช้าอะนะ หรือยังไงอะไร อันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่เคยมา แต่ตอนนี้มันเหมือนว่าเงียบๆไม่มีคนนะไม่มีคนซื้อไม่มีคนขาย แต่มันเป็นลักษณะของตลาดอยู่ บางน้ำเปรี้ยวที่แรกนึก ก็คิดอยู่ว่ามันเป็นพื้นที่แบบไหนที่แท้พื้นที่ทำนา พื้นที่ทำนาเยอะเลยน่าจะทำนา3 ครั้งเลยมั้ง หรือเปล่า แล้วคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะถ่ายทุ่งนาด้วยแต่ที่ภาพที่เห็นที่เราผ่านมาเนี่ยมันมีแต่นาเลยนะ เลยอำเภอเมืองมาสักหน่อยหนึ่ง พื้นที่นาเนี่ยก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองด้วยแล้วก็อำเภอบางน้ำเปรี้ยวด้วย แล้วก็เหมือนมีบ่อ น่าจะเลี้ยงกุ้งหรือบ่อลักษณะของบ่อ เหมือนเมืองจันทร์บ้านเราอ่ะมันเป็นบ่อ คล้ายๆบ่อเลี้ยงกุ้งอ่ะแต่พื้นที่นาเยอะ นาเขียวขจีเลยฮะ น่าจะเป็นนาหวานแล้วก็ แล้วก็จะ เพิ่งหว่านหรือขึ้นมาสัก เราก็ไม่เคยทำนาเนาะแต่เราก็มองกันเหมือนว่า ทำนารอบไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> เราก็ไม่เป็นนะ เราก็ไม่เคยมาด้วย แต่เคยไป แถวแถวเมื่อก่อนที่ยังไม่มีสนามบินสุวรรณภูมินะ เราเคยไปแถวนั้นนะบางพลี อะไรแถวนั้นนะเราก็นึกภาพไม่ออกนานมาแล้ว ว่าแถวนู้นน่ะเขาทำนากัน3 ครั้ง เราคิดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันน่าจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า แล้วก็ เราทำนาไม่เป็นนะเราไม่เคยทำนาไม่รู้ แต่พื้นที่ใกล้เคียงก็ทำนากัน3 ครั้งเคยรู้ข้อมูลมาอย่างนั้นนะแต่ที่นี่ไม่รู้ทำ3 ครั้งหรือเปล่า แต่พื้นที่รอบๆนอกเนี่ยรอบๆตลาดออกไปเนี่ย มันเป็นพื้นที่นา ไม่รู้เอาน้ำมาจากไหนนะ แม่น้ำบางปะกงหรือเปล่า ไม่ใช่น้ำเค็มเหรอหรือน้ำจืด เราก็ไม่ค่อยรู้เนาะ ตอนนี้วิ่งออกกันเนี่ยวิ่งออกมาทางเดิมนี่แหละแต่คนละฝั่งกัน ไม่ค่อยมีรถนะเมืองนี้ วันนี้วันจันทร์นะวันที่ถ่ายทำก็คือวันจันทร์ที่7สถานีตำรวจลองคุยกับคนที่ บนพื้นที่ดูบนสะพานคุยกันพักหนึ่งก่อนนะเขาก็ชี้ไปทางว่าสถานีตำรวจอยู่ตรงนั้น ที่ว่าการอำเภออยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนะ แต่เราก็ไปถ่ายได้แค่ที่ว่าการอำเภอแล้วเราก็เลี้ยวกลับขึ้นมาถ่ายวัด บางน้ำเปรี้ยวนั่นแหละ เราเข้ามาด้านนี้ แล้วก็จะวิ่งออกไป ห้ามรถใหญ่ขึ้น สะพานนี้ก็ห้ามรถใหญ่ขึ้นแต่ก็ยังเห็นรถใหญ่วิ่งอยู่เนี่ยคันนึง <laughs> อันเนี้ยป้ายวัด วัดบางน้ำเปรี้ยวลอยกระทงตรงนี้ วัดอยู่ข้างแม่น้ำก็โชคดีไปอย่างนะลอยกระทงเลย ขอบคุณนะครับ ที่ร่วมรับชมมาด้วยกัน ผิดพลาดพูดผิดพูดไปก็พูดผิดอะไรผิดไปก็ขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ